พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมสดุดีบทที่ 40 คำขอบพระคุณพระเจ้า เพราะได้รับการช่วยกู้ ข้าพเจ้าได้อดทนรอคอยพระยาเวห์ พระองค์ได้เอนพระองค์มายังข้าพเจ้า และฟังคำร้องทูลของข้าพเจ้า พระองค์ได้ทรงฉุดข้าพเจ้าขึ้นมาจากหลุมมรณะ ออกมาจากเลนตม แล้ววางเท้าของข้าพเจ้าลงบนศิลา ทำให้ย่างเท้าของข้าพเจ้ามั่นคง พระองค์ได้ทรงบรรจุเพลงใหม่ในปากข้าพเจ้า เป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าของเรา คนมากมายจะเห็นและเกรงกลัว และวางใจในพระยาเวห์ คนที่วางใจในพระยาเวห์ก็เป็นสุข คือคนที่ไม่หันไปหาคนจองหอง หรือพวกที่หลงเจินไปตามพระเทียมเท็จ ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ พระองค์ได้ทรงทวีการอัศจรรย์ และพระดำริของพระองค์แก่พวกข้าพระองค์ ไม่มีผู้ใดเทียบเทียมพระองค์ได้ ถ้าข้าพระองค์จะประกาศและบอกกล่าวแล้ว ก็มีมากมายเหลือที่จะนับ เครื่องสัตวบูชาและของถวาย พระองค์ไม่ทรงประสงค์ พระองค์ทรงเปิดหูของข้าพระองค์ เครื่องบูชาเผาทั้งตัว และเครื่องบูชาลบล้างบาป พระองค์มิได้ทรงเรียกร้อง แล้วข้าพระองค์ทูลว่า นี่แน่ ข้าพระองค์มาแล้ว ในหนังสือม้วนก็มีเขียนเรื่องข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ยินดีทำตามพระทัยพระองค์ ธรรมบัญญัติของพระองค์อยู่ในจิตใจของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ประกาศข่าวดีเรื่องการช่วยกู้ในชุมนุมชนใหญ่ ข้าแต่พระยาเวห์ ตามที่พระองค์ทรงทราบแล้ว ข้าพระองค์มิได้ยับยั้งริมฝีปากของข้าพระองค์ไว้เลย ข้าพระองค์มิได้เก็บงำการชอบธรรมของพระองค์ไว้แต่ในใจ ข้าพระองค์ได้พูดถึงความซื่อสัตย์และความรอดของพระองค์ ข้าพระองค์มิได้ปิดกั้นความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ไว้จากชุมนุมชนใหญ่ ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงปิดกั้นพระกรุณาของพระองค์จากข้าพระองค์ ขอให้ความรักมั่นคงและความซื่อสัตย์ของพระองค์ ปกป้องข้าพระองค์เสมอ เพราะความทุกข์ยากนับไม่ถ้วนได้ล้อมข้าพระองค์ไว้ ความชั่วของข้าพระองค์ตามทันข้าพระองค์ จนข้าพระองค์มองอะไรไม่เห็น มันมากกว่าเส้นผมบนศีรษะข้าพระองค์ ใจของข้าพระองค์ก็ฝ่อไป ข้าแต่พระยาเวห์โปรดพอพระทัยที่จะช่วยกู้ข้าพระองค์ ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ขอให้ผู้ที่มุ่งเอาชีวิตของข้าพระองค์อับอายและอดสูด้วยกัน ขอให้ผู้ที่พอใจจะให้ข้าพระองค์เจ็บนั้น ต้องหันกลับไปและขายหน้า ผู้ที่พูดล้อเลียนข้าพระองค์ว่าอาฮ่าอาฮ่านั้น ขอให้พวกเขาตกตะลึงเพราะความอับอาย ขอให้ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ปิติและยินดีในพระองค์ ขอให้บรรดาผู้ที่รักความรอดของพระองค์กล่าวเสมอว่า พระยาเวห์ใหญ่ยิ่งนัก ฝ่ายข้าพระองค์ยากจนและขัดสน ขอองค์เจ้านายเอาพระทัยใส่ข้าพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้อุปถัมภ์และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงรอช้า พระธรรมสดุดีบทที่ 41 คำอธิษฐานขอการรักษาโรค ผู้ใดเอาใจใส่คนจนก็เป็นสุข พระยาเวห์จะทรงช่วยกู้เขาในวันยากลำบาก พระยาเวห์จะทรงป้องกันเขาและรักษาชีวิตเขาไว้ เขาจะได้รับพระพรในแผ่นดินนั้น ขออย่าทรงมอบเขาให้ศัตรูทำตามใจชอบ เมื่อเขานอนเจ็บ พระยาเวห์จะทรงพยาบาลเขา เมื่อเขาล้มป่วย พระองค์จะทรงรักษาเขาให้หายดี ส่วนข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทูลว่า ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงรักษาข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ได้ทำบาปต่อพระองค์ พวกศัตรูกล่าวไม่ดีถึงข้าพเจ้าว่า เมื่อไรเขาจะตายนะ ชื่อของเขาจะได้สูญไป เมื่อคนใดมาเห็นข้าพเจ้า เขาก็พูดเท็จ ขณะที่ใจของเขาเก็บเรื่องร้าย เมื่อเขาออกไป เขาก็ป่าวร้องไป ทุกคนที่เกลียดข้าพเจ้าก็ซุบซิบกันถึงเรื่องข้าพเจ้า พวกเขาปองร้ายข้าพเจ้า เขาทั้งหลายกล่าวว่า มีสิ่งร้ายเข้าไปอยู่ในตัวเขาแล้ว เขาจะไม่ลุกไปจากที่ที่เขานอนนั้นอีก แม้แต่เพื่อนสนิทผู้ที่ข้าพเจ้าไว้วางใจ ผู้รับประทานอาหารของข้าพเจ้าก็ยกส้นเท้าใส่ข้าพเจ้า ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงพระกรุณาข้าพระองค์ ขอทรงยกข้าพระองค์ขึ้น เพื่อข้าพระองค์จะตอบโต้เขา โดยข้อนี้ ข้าพระองค์จึงทราบว่า พระองค์พอพระทัยข้าพระองค์ คือศัตรูไม่ได้โห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือข้าพระองค์ ส่วนข้าพระองค์ พระองค์ทรงค้ำชูข้าพระองค์ไว้ เพราะความสัตย์สุจริตของข้าพระองค์ และทรงตั้งข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์เป็นนิจ สาธุการแด่พระยาเวห์ พระเจ้าแห่งอิสราเอล ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาล อาเมนและอาเมน